อ๋อ
อันนี้ครั้งแรกของครูติ๋วนะครับ กับการหั่นปลาแซลมอน
อืม
ระวังเด้อข่อยเบิ่งไงเด้อ
เอานิ้วไว้เด้อจ้ะ
เอาก็เหลือสี่นิ้ว
เฮ้ย
โย
ยาค่ะยา
อืมเขาเขากินดิบนะปลามาไง
จ้าแมน
อื้อหือ
มันเป็นเด้อครั้งแรกเด้อพี่หนูนาเด้อ
ครั้งแรก
ไม่เป็นไรทานได้หมด
ตรงนี้ยำเราก็ทำเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ยังไม่ถึงตรงนี้นะครับนี่ยำหอยนางรม
ได้มาทั้งตัวนะคะ แต่ปัญหาคือ แล้วเราก็ต้องหั่นครึ่งก่อนไหม
ใช่
มันใหญ่ไปใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอเค
อืมอืม
เราต้อง
เราเอาถาดมาใส่ไหมคะ
แค่ถ้าได้เราถาดอยู่ตรงนั้นค่ะใช่
อืมพิลาใส่ถาดได้มา
จ้าแมนศิลาใช้ถาด
โอเค
เจอน้ำยำแล้ว อือหือจ้ะใส่ตรงไอ้นี่เลยค่ะ
อืม
ฮะ
ได้สวยงามอยู่เนาะ
อืม
เราก็จะได้กิน
โอ้ได้อยู่นะ
อืม
เราจะ
เอาพอมาเนี่ยมา กินเอาพอดีกินได้เนาะ
แมน
เพราะเขามีหลายอย่างได้หมดนี่
จ้าไม่ต้องเอาหลายเดี๋ยวน้ำยำกับใส่แค่เครื่องเดียวก็ต้องใส่หมด
ถึง ถึงตำบักหุ่ง
เราผ่านทีละอันใส่มา
อืมแม่น
เบียร์ยังยังอยู่ในนู้นอีกครึ่งหนึ่งเด้อ
อยู่ได้ใช่ไหม
หึ
ต้องเอาเก็บไว้
จริง แล้วก็
เอ้ยเอามาฟิตฟิต
หัวมันเราก็เอาไว้ทำต้มยำพรุ่งนี้เช้าก็ได้เบียร์
อันนี้เอาไปฟิตตู้เย็นมั้ยนะพี่ พี่มีตู้เย็นไหมที่บ้าน
ที่บ้านมี
แม่นเพราะว่าเมียคิดว่านะถ้าเอาใส่ถังน้ำแข็งในเคี้ยวแน่นอนเลย เพราะว่าปลาเขาเขาจะฟิตไว้เด้มาเตียว
ต้องอัดดีๆเหรอ
เอออยู่นี่ก็ต้องอัดดีๆ
ต้องเอาใส่ตรง
งั้นก็เอาเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาครึ่งหนึ่งไปแช่ฟิตไว้
อืม แม่นเอาส่วนนี้ครับ
ใช่
อืม
ส่วนนี้เขากินสดนี่
โอเค จ้ะ
จักลายได้เด้อหมุน
อืม
อืม
อืมกำลังหั่นเอาครั้งแรกของก๋วยเตี๋ยวกับการหั่นปลาแซลมอน เดี๋ยวไปเตรียมทางไหนก่อน เด้อนี่。